สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมานาคศรีหราชฟาร์มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่นี่เพิ่นได้เฮ็ดหลายอย่างครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่น มีที่อยู่130ไร่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับกับแบ่งออกเป็นโซนเกษตรผสมผสานนะครับแล้วก็โซนเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็จะมีการ เลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงหมูดำนะครับแล้วก็เฮ็ดสวนทุเรียนนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวนะครับเดี๋ยว ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ผมได้สำรวจนะครับแล้วก็ย่างเลาะเบิงนะครับก็จะมาเห็น ฟาร์มหมูหลุมเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเบิงก่อนนำกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทนายเพิ่นก็บ่ทันมานะครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นบ่ทันมานะครับก็จะไปพูดคุยกับผู้ดูแลเพิ่นก่อนนะครับว่าหมูหลุมนี่ เพิ่นมีวิธีการเลี้ยงจั่งใดนะครับนอกจากนั้นก็ยังมี การเลี้ยงไก่นะครับอยู่บริเวณติดกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อวาดครับพ่อวาดนี่เป็นผู้ใดครับแนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ผมครับผมเป็นเพราะว่าผู้ดูแลฟาร์มอยู่นี่แหละครับผมผู้ เบิ้งหมูเบิ้งฟาร์มอยู่นี่คือแทนเบิ้งดูแลแทนทนายเพิ่นอยู่นี่ครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นผู้ดูแลเนาะผู้เลี้ยงผู้เบิงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ คอกหมูนะครับเป็นหมูพื้นบ้านนะครับเป็นหมูดำนะครับพ่อแม่พี่น้องหมูดำอยู่นี่เขาเลี้ยงแบบใดครับเลี้ยงยากบ่
เลี้ยงบ่ยากครับผมเลี้ยงบ่ยากเลยครับหมูดำเนี่ยหมูหลุมเนี่ยก็คืออันดับแรกก็คือ บ่ต้องสร้างบ่ต้องลาดเป็นพื้นปูนหรอกครับผมคือปล่อยธรรมชาติ
ครับ
ให้มันอยู่กับหลุมกับดินบัดนี้เฮาก็อาหารก็คือ เน้นไปทางผักครับผม
อื ม
บ่ต้อง ไปเน้นพวกอาหารแนวอื่นคือผักกับทายพยาธิให้เพิ่นเดือนละรอบครับผม
ครับ
เดือนละเที่ยวเดือนละเที่ยวก็ผักก็คือเอาให้เพิ่นคือพวก หยวกกล้วยพวกหญ้าพวก ผักแถวเศษเหลือแถวข้างๆบ้านก็เอามา ให้เพิ่นได้เลยครับผมครับผมครับผม
อืมครับอยู่นี่ก็วิธีการเลี้ยงส่วนมากเราเน้นไปที่ให้ผักเป็นหลัก
ให้ผักเป็นหลักครับผม
นะครับผักนี่เราเอามาจากไสครับส่วนมากตอนนี้
โดยมากผมสิไปหาเก็บมาแต่ตลาดครับผมที่เพิ่นให้มาครับผม
อืม ครับที่เศษผักที่เพิ่นเอาถิ้มแล้ว
ครับผมที่เพิ่นทิ่มแล้ว
นะครับเราก็เอามาเลี้ยงหมูได้
ครับผมเอามาเลี้ยงหมูเลี้ยงอาหารเลี้ยงไอ้เลี้ยงหมูกับเลี้ยงไอ้ปลาเลี้ยงหยังได้ครับผม
ครับผมสุดยอดอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือ
ครับผม
นาคศรีหราชฟาร์มนะครับกลับมาคุยกับพ่อวาดนะครับที่เพิ่นเป็นคนดูแลโซนหมูโซนไก่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือตัวหมูเพิ่นรุ่นนี้เป็นจังไดครับนี่เป็น
รุ่นนี้ที่เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ เจ้าของครับผมเป็นรุ่นที่เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์หลักนะครับแล้วก็สิโละแม่พันธุ์เก่าออกนะครับผม
อ๋อ ครับ
ก็สิเก็บม้วนนี้สิให้เสริมแม่พันธุ์เขามาอีกครับผมเพราะว่า
ครับ
ลูกหมูที่ผลิตบ่ทันก็เลยต้องการขยายแม่พันธุ์ขึ้นมาอีกครับผม
อ๋อแสดงว่าขายดีแห้ง
ครับผม ขายดีครับผมครับ
ขายดีเฉลี่ยอยู่นี่เพิ่นขายตัวละจักบาท
ก็คันเป็น ยกคอก
ครับ
ตัวละ650คันเป็นเลือกก็สิเป็นตัวละ 700ก็ตามที่อายุที่
อืม ครับ อัน
แยกออกมาได้3 มื้อแยกจากแม่มาได้3 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งที่มันสามารถกินอาหารได้แล้วนะครับผม
ครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะไปเบิ่งฟาร์มไก่กันเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ ครับผมพี่น้องครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็น บริเวณด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็น ไม้ยืนต้นครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นไม้ยางนาครับขนาดใหญ่นะครับเป็นป่าอยู่ประมาณสักเกือบ20ไร่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับดูร่มรื่นนะครับแล้วก็ในบริเวณนี้นะครับเพิ่นก็ยังมีการเลี้ยงไก่นะครับเป็นไก่ พันธุ์ประดู่หางดำนะครับเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่ง ฟาร์มไก่ในป่ายางนำกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงคอกไก่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับไก่อยู่นี่เขาเลี้ยงจังไดครับพ่อวาดครับ
อ๋อไก่อยู่นี่มันเลี้ยงแบบปล่อยแบบธรรมชาติก็คือเป็นไก่พันธุ์ประดู่หางดำนะครับผม
ครับ
ก็คือ ที่ให้อาหารก็คือ เช้ากับแลงครับผมแล้วก็ช่วงแลงประมาณบ่ายสามบ่ายสามกว่าๆก็จะมีการเก็บไข่
ครับ
เพื่อสิไป เข้าตู้ฟัก แล้วสิเข้ามาตู้เกิดก่อนที่สิวนมาเป็นลูกไก่ลูกเจี๊ยบออกมาขายนั่นนะครับผม
อืม ครับ
ออก
อยู่นี่เราจะเป็นเพาะลูกเจี๊ยบขายเนาะครับเนาะ
พอลูกเจี๊ยบขายครับผม
นะครับเป็นพันธุ์ประดู่หางดำครับพ่อ
พันธุ์ประดู
ครับเป็นพันธุ์ประดู่หางดำครับพ่อแม่พี่น้องครับกะอันนี้ก็คือที่เราเห็นอยู่นี่เป็นโซนพ่อแม่พันธุ์
ครับผมเป็นพ่อแม่พันธุ์หลักๆคือโซนนี้ครับผม
อ๋อครับ
ก็สิได้ ไก่สิอยู่นี่ประมาณ300ครับผม300ตัวไก่ก็ประมาณ
ครับ
มื้อหนึงก็ประมาณ100กว่าๆครับผม
ประมาณ100กว่าฟอง
ครับผม100กว่าฟอง
ครับมื้อหนึ่ง100กว่าฟองนะครับเดือนหนึ่งกับประมาณ3,000ถึง4,000ฟองเนาะ
ครับผม ครับผมครับผม
นะครับอันนี้คือเราเข้ากับไปเข้าตู้ฟัก
เข้าตู้ฟัก
ครับตู้ฟักนี่เราโดนบ่เราใช้เวลาฟัก
ตู้ฟักใช้เวลาฟักในตู้ฟัก18มื้อครับผม
ครับ
แล้วก็ยังออกมาเข้าตู้เกิดอีก4มื้อยังออกมาเป็นลูกเจี๊ยบครับผม
10 ครับ อืมบัดนี้อนุบาลเป็นลูกเจี๊ยบจักมื้อเราจั่งได้จับขายครับ
ลูกเจี๊ยบก็คืออนุบาลเป็นลูกเจี๊ยบก็คือออกจากตู้เกิดนี่ ออกจากตู้เกิดนี่4มื้อก็ได้จับขายครับขายตัวละ25 บาทครับผม
ตัวละ25บาท
ครับผมครับ
ครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ได้เบิ่งฟาร์มไก่แล้วนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับด้านหลังผมก็จะเห็นที่เห็นอยู่ก็คือเป็นโรงอบไข่นะครับแล้วก็เป็นการอนุบาลไก่นะครับจนฮอดมื้อขายนะครับเดี๋ยวได้ยินเสียงรถนะครับท่านทนายนะครับก็สงสัยมาแล้วล่ะครับเดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไป คุยกับท่านทนายคือกันนะครับมื้อนี้เพิ่นมีกิจกรรมนะครับการ เก็บดอกนะครับการเก็บดอกเพื่อสิ ให้ทุเรียนเพิ่นนะครับมีหน่วยนะครับมีหน่วยควรสิเก็บหน่วย ไว้เท่าใดนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่านทนายนำกันครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยม นาคศรีหราชฟาร์มนะครับของคุณ ทนายไพบูลย์นะครับนาคศรีหราชนะครับพร้อมกับอาจารย์รบกวนแนะนำตัวนะครับ
ครับผมพึกคงสวัสดิ์ครับศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษเนี่ยครับ
ครับผมครับตอนนี้เขากำลังเห็นหยังอยู่ครับอยู่กับต้นทุเรียนนี่ครับ
ครับเดี๋ยวผมสิทบทวนความหลังหน่อยเนาะ
ครับผม
หลังจากที่ บ่าวรุทธนี่มาเยี่ยมผมเมื่อปีที่แล้ว
ครับผม
นะครับนี่ ครบปีเลยมาเนี่ย
ครับต้นนี้คลิปสองเลยครับ
ครับที่นี่ว่า ผมขอเรียนว่านะครับว่า ผมก็บ่แม่นมีความรู้มาแต่เกิดดอก นะครับ การสิเฮ็ดหยังเนี่ย เฮาจะอายว่าเฮาสิต้องไปถามเขา
ครับ
แต่ว่าผมโชคดีครับที่ได้อาจารย์พึกคงสวัสดิ์เนี่ยเพิ่นเป็นรุ่นน้องคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับแล้วเพิ่นก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องทุเรียนนะอยู่สถานีพืชสวนนะ
ครับ
เพิ่นจะมาให้คำปรึกษานะครับ ในการปลูกทุเรียน
อืม
นะครับเพราะว่าทุกคนนี่ เข้าใจแต่ว่าทุเรียนมันสิปลูกได้เฉพาะดินภูเขาไฟ
ครับผม
ปลูกได้เฉพาะกันทะลักมันบ่แม่นครับมันปลูกได้ทุกสถานที่
อืม
นะครับอาจารย์พึกเพิ่นจะให้คำแนะนำต่อไป
ครับผม
นะครับแล้วเมื่อนี่ครับนี่ทุเรียนนี่ตอนนี้3 ปีเศษๆเท่านั้น
ครับ
นะครับนี่มันเริ่มออกดอกแล้ว
เริ่มออกดอกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ 3 ปี
แต่ได้ว่า ความรู้ที่ได้จากอาจารย์พึกเนี่ย เพิ่นว่าทุเรียนเนี่ยต้องฝึกให้มันเป็นเลี้ยงลูกเด้
ครับ
ต่อไปมันสิเลี้ยงลูกบ่เป็น
อืม
นะครับดังนั้นเขาสิเลือกกิ่ง
ครับ
ที่มันใหญ่ประมาณจะ6 หุนครับ
ครับ
ใหญ่กว่า6 หุนนี่เว้น ครับทดลองให้เขาเลี้ยงลูกเขาจะ ในปีแรกเนี่ย
ครับ
จากต้นละ2 หน่วยถึง3 หน่วยใช่ไหมครับอาจารย์ควรจะไว้ได้เท่าไหร่ครับ
ครับ
ครับไปปีแรกๆก็1 ถึง 2หน่วยก็พอครับเราอยากให้รู้จักขั้นตอนก่อนเพราะเกษตรกรจะไม่รู้ว่าเมื่อมันถึงปีที่5ที่ดูแลจริงๆเนี่ยทำยังไง
อืม ครับ
แล้วพี่เขายังไม่เคยปลูกเลยนะครับก็เลยเอาลองดูสักกิ่งสองกิ่งดูเป็นหลักขวัญกำลังใจนะครับแต่ว่า
ครับ
จะบอกไว้ก่อนว่าปีแรกๆเนี่ยรสชาติมันยังสู้ไม่ได้นะครับ ทุเรียนที่จริงอร่อยที่สุดก็น่าจะ10
อืม
ปีขึ้นนะครับรสชาติอยู่ก็นิ่งก่อน
อ๋อครับ
ช่วงนี้คือช่วงลองเด็กใหม่ครับเด็กใหม่
เด็กใหม่
ครับ
รับครู
เด็กใหม่เฮียนใหม่ครับเฮียนใหม่
ครับ
ครับผม
นะครับ แล้วทีนี้ว่าเทคนิคอันหนึ่งเนี่ย
อ่า ครับผม
ที่อาจารย์พึกท่านบอกไว้นะครับว่า เมื่อดอกบานแล้วเนี่ย
ครับ
จะเริ่มผสมเกสรใช่ไหมอาจารย์
ครับผมคือต้องฝึกผสมครับไม่งั้นลูกมันก็จะไม่สวย
อื
นะครับ
ม
นะครับจะต้องผสมเกสร
ครับ
ครับ
ทีนี้วันผสมเกสรเดี๋ยวค่อยนัดเบารถมาอีกทีนึง
อ่าได้ได้ได้ครับ
ต้องมาตอนเย็น
ครับผม
นะครับแต่ทีนี้ว่า เทคนิค ของการดูผลทุเรียน ที่ได้ขนาดที่จะรับประทานได้ก็หมายความว่า พอดอกบานปุ๊บเรานับไป120วันใช่ไหม
ครับผม
ครับ
นะครับ นั่นคือเราเก็บทุเรียนได้แล้ว
ครับอันนี้
คือปัญหาคนไปคือพันธุ์มันมีหลายรุ่นมากเนี่ย
ครับ
เกษตรกรก็ไม่คือไม่จำไม่ได้หรอกว่าลูกไหนมันสุกก่อนสุกหลังนะครับก็จะตัดทุเรียนอ่อนที่ว่าทุเรียนอ่อนนี่คือเราไม่นับวันไว้
อืม
งั้นถ้ามันเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดทั้งต้นเนี่ยมันก็ง่ายในการจัดการ
ครับ
แต่ปรากฏว่าบางครั้งมันอาจจะมีหลายรุ่นก็ต้องมานับลูกต้องมาผูกเชือกนะครับเพื่อให้รู้รุ่นนี้ได้กินวันไหนรุ่นนั้นกินวันไหน
อืม ครับ
นะครับ
ต้องทำสัญลักษณ์เนาะครับเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าไม่อร่อยมันก็จะเสียชื่อคนทำอีก
ครับผม
นะครับ งั้นปลูกมันต้องอร่อยต้องมีคุณภาพครับนี่เป็นปีน่าจะเป็นปีแรกที่ลองกินทุเรียนนาดินทรายนะครับ
อืม
เราก็จะดูว่าเนื้อเป็นยังไงพอไหวไหม
ครับ
นะครับต้องเพิ่มธาตุอาหารอะไรไหมเพื่อรสชาติดีขึ้น นะครับมันเป็นการทดลองด้วยกันครับไปด้วยกันกับพี่ๆครับ
ครับผม
เดี๋ยวทีนี้นะครับ ประการสำคัญเนี่ย อันนี้ก็ได้จากอาจารย์พึกอีกนะ ผมไม่ได้รู้เองนะ
ครับผม
ผมเป็นคนไม่อาย ที่จะหาความรู้
ครับ
ผมเริ่มเนี่ย งดน้ำเนี่ย ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกา
ครับ
นะครับนี่เขาเริ่มออกดอกแล้ว
อืม
ก็หมายความว่าที่ พ่อหลวงร.9เราบอกว่าเป็นการแกล้งทุเรียนหรือแกล้งดินใช่ไหมธรรมชาติของเขาเนี่ย
ครับ
พอเขา ไม่มีน้ำ
ครับ
เขาก็คิดว่าเขาจะตายใช่ไหมอาจารย์พึก
ครับผม
เขาก็จะให้ลูกให้ดอกออกมา
อืม
นะครับ ทุกอย่างนะครับต้องรู้จักแกล้งก่อนนะ
ครับ
มะม่วงก็ล่องทองผมเหมือนกัน ผมก็งดน้ำเหมือนกัน ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้ว
ครับ
เหมือนกัน นะครับ มันจะเห็นไหมครับ พอมีช่วงมีฝนมานิดหน่อย จากดอกจะกลายเป็นใบอ่อนเลย
อืม
เราต้องกะระยะเวลาให้พอเพียงครับ
ครับอาจารย์ครับ จากที่สังเกตเบื้องต้นทุเรียนนะครับต้นนี้ เป็นเหลืองๆแล้วก็เป็นแค่แกนนี่สาเหตุเกิดจากหยังครับ
ครับอันนี้มันเป็นปัญหาที่รากมันนะครับระบบรากเขามีปัญหานะครับมันกินได้น้อย
ครับผม อืม ครับ
สังเกตโคนมันดำๆเนี่ยไม่เชื้อไปท็อปไปละเชื้อตัวนี้มันจะมีเรื่องของรากเน่ามาด้วย
อืม ครับ
งั้นระบบรากก็จะน้อยกว่าต้นอื่นนะรากอาจจะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำไปนะพอกินเข้าไปปากมันมีน้อย
อืม
มันก็ส่งไปเลี้ยงยอดไม่ไหว
ครับ
นะครับสังเกตคือยอดใหม่มันสั้นลงเรื่อยๆ
อ๋อ
ใบมันเล็กลงเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าปุ๋ยไม่พอ
ครับ อ๋อ
แต่ปุ๋ยไม่พอไม่ใช่ใส่ปุ๋ยไม่ได้นะครับรากมันกินไม่ได้
ครับ
งั้นต้องมาเลี้ยงรากใหม่
ครับ
ทำรากให้มันออกมาเยอะๆก่อนมันถึงจะไปกินเพิ่ม
อ๋อ ครับ
พอกินเพิ่มยอดก็จะดีนะครับอันนี้อาการมันขาดปุ๋ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
ระบบรากเขาเสียหายนะครับอาจจะเสียหายด้วยโรคไฟท็อปด้วยนะครับไฟท็อปธอร่านะครับเข้าที่โคนตัวนี้จะหนักหน่อย
อืม
แล้วสองก็คือเรื่องของพื้นที่เนี่ยมันอาจจะร่มเงามาก มันก็เลยได้แสงค่อนข้างน้อยกว่าชาวบ้านเขานะครับ
ครับ
คือถ้าเราเลี้ยงได้พุ่มขนาดหนึ่งแล้วปล่อยให้ได้แสงเต็มที่เนี่ยมันโตได้เร็ว แต่ถ้าเกิดเราไปปล่อยเร็วชุดเนี้ยปล่อยเร็วมากนะครับ คุมแค่ข้างบนแสดงหน่อยนึงมันไปไม่ได้
อืม
มันไม่สามารถสร้างใบขึ้นมาเลี้ยงตัวได้ เลี้ยงรากได้
ครับ
ตอนนี้พอเลี้ยงรากไม่ได้รากก็จะแคะลงสั้นลง มันก็ทำให้ต้นแคะแก่นเหมือนเดิมนะครับนั่นคือมันต้องไปด้วยกันทั้งรากทั้งใบ
ครับ
ถ้าเรามองภาพว่าเราเหมือนเด็กนะครับ เลี้ยงเด็ก ปีแรกๆเหมือนเลี้ยงเด็กทารก เราต้องดูแลเขาดีหน่อย พอหลังจากเขาได้พุ่มประมาณเมตร2 เมตรเนี่ยเราก็ปล่อยได้ละนะครับ ได้ประมาณปล่อย2 เมตรก็ปล่อยแดดเต็มที่ได้
ครับ
แต่ถ้าไปปล่อยเร็วปุ๊บ เด็กมันโตไม่ได้ครับ มันก็เลยมีอาการแบบแคะแกนขึ้นมาครับ
อืม
งั้นปีแรกเนี่ยเป็นปีสำคัญที่สุดของทุเรียน
ครับ
นะครับ ถ้าเราดูแลเขาดีแต่แรกมันก็จะไปได้เร็ว แต่ถ้าดูแลปีแรกไม่ได้นะครับ ตอนนี้ครับ10 ปีก็ไม่มีลูก
อืม
ครับสรุปแล้วผมถามอาจารย์นะครับว่า การแก้ปัญหาเนี่ยนะปลูกใหม่เลยดีไหม
ถ้าอย่างนี้ปลูกใหม่เร็วกว่าครับ
จะปลูกใหม่ควรจะปลูกใหม่นะครับ
ครับ ควรจะปลูกใหม่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับเพราะมันหลบรากไม่ได้แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วเนินตอนนี้เราปรับลงมา
ครับ
ครับ
เนิ่นๆแบบนี้นี่ถูกต้องไหมครับอาจารย์
โอ้นี่สูงไปครับ สูงไปครับ
อ๋อ ครับ
เพราะมันสูงมากรากมันออกด้านข้างใช่ไหมครับมันเป็นแบบเสียบยอดนะครับรากไม่ได้เกิดจากเมล็ด
อืม ครับ
มันจะออกด้านข้างมากกว่าด้านล่าง พอมันไปด้านข้างมันติดแล้วครับ มันเป็นเนิน มันก็ออกได้แค่รอบๆเนินตรงนั้นเอง
อืม ครับ
งั้นมันก็ต้องไม่น่าจะต่างกับพื้นดินมากประมาณสัก10 ถึง 20 เซนพอ
ครับ
ตอนนี้มันมาครึ่งเมตรนะครับ
อ๋อ
สูง10 ถึง 20 เซน
ครับ
ครับ
สูงจากพื้นเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับยกบ่เกิน20เซนนะครับ10ถึง20เซนอาจารย์เพิ่นว่านะครับแต่ว่าที่คู่ที่ผมสังเกตเบิ่งเนี่ยน่าจะประมาณ45เซน
ครับ โอ้นี่ครึ่งเมตรนะครับ
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครึ่งเมตรเนาะ
ครับ
นะครับก็เลย เฮ็ดสูงๆแบบนี้นี่คือบ่ถูกต้องแม่นบ่ครับอาจารย์
ครับรากมันจะไปด้านข้างนะครับ มันก็เลยไปชนโคน
อ๋อ
เพราะเนินมันก็เป็นแบบสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นนูนหลังเต่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ดินด้านนี้มันน้อย ด้านบนมันน้อยกว่าด้านล่างๆ
ครับ
และก็ดินมันต่ำลงมาเนี่ยล่างจะมีดินมากกว่ากัน
อืม
งั้นก็เลยไปชนที่แนวดินที่มันเกิดขึ้นจากการถมเนี่ยครับเลยทำให้โตไม่ดี
ครับ ครับผม
แล้วมันก็ต้องโค้งลงไปข้างล่างอีกแสดงว่าต้องใช้พลังงานมากกว่านะครับ เหมือนเรากินข้าวนะครับ กินเร็วๆก็ได้พลังงานมากกว่ากินน้อยๆนะครับ
ครับ ครับหลายๆคนเบิ่งคลิปอาจจะ สงสัยว่าการปลูกทุเรียนกับดินทรายนี่เหมาะสมบ่ครับ
โอ้ปลูกได้หมดครับเพียงแต่ว่าหนึ่งการจัดการมันอาจจะต้องใช้เงินมากกว่าในแถวกันทรลักษ์ขุนหาญใช่ไหมครับที่เป็นดินมันเหมาะสมกว่า
ครับ
งั้นการปลูกในดินทรายเนี่ยการจัดการมันก็จะแตกต่างกันกับดินทางกันทรลักษ์ เพราะที่นี่จะอุ้มน้ำได้มากกว่าทางนู้น
อืม ครับ
นะครับโรคโคนเน่าก็จะเยอะกว่าต้องระวังให้เยอะครับ แล้วก็ระบบรากเขาจะดินเราจะดินเป็นดินที่แน่งแห้งแล้วแข็ง
อืม ครับ
ระบบรากเขาจะไปได้ไม่ไกลก็ต้องมีการคุมการห่มดินตลอดเวลานะครับถ้าเราปล่อยให้โดนแดดมากๆดินแข็งปุ๊บรากก็ไปไม่ได้
อืม
เมื่อรากไปไม่ได้มันก็จะมีปัญหาเรื่องการเติบโต
ครับอาจารย์ครับสุดท้ายแล้วอยากให้อาจารย์ฝากหยังถึงเกษตรกรนะครับผมเพิ่นมีความสนใจในการเฮ็ดพืชสวนนะครับเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ครับ
ครับก็จะฝากว่าเกษตรกรเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะช่วยกันปลูกไปก่อน
ครับ
แล้วก็มาตามมาแก้นะครับอย่างท่านอาจารย์ท่านพี่เนี่ยเขามาถามผมก่อนว่าตั้งแต่เริ่มปลูกทำยังไง
ครับ
นะครับเราก็เอาความรู้ที่เราได้มาจากนู่นพืชสวนจันทบุรีนะครับที่มาลองใช้ที่ศรีสะเกษแล้วล่ะ ที่เป็นทุเรียนภูเขาไฟทั้งหลายนะครับเราก็เข้าไปดูในแปลงเกษตรกรว่าบ้านเราควรทำยังไง
ครับ
งั้นการใช้ความรู้แต่ละจุดเนี่ยมันไม่เหมือนกัน มันแตกต่างไปทางสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนมันก็มีวิธีการทำที่เปลี่ยนไป
อืม ครับ
จากนาดินภูเขาไฟมาเป็นดินทรายก็ต้องทำอีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันครับเรียนรู้ด้วยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับไม่มีใครถูกใครผิดนะครับแต่ถ้าเกิดท่านทำไปแล้วแล้วให้มาแก้ที่ผมเจอส่วนใหญ่คือแก้ไขยังไงส่วนใหญ่ก็บอกให้ตัดทิ้งซะ
อืม ครับ ครับ
เพราะมันไปไม่ได้เพราะมันไม่เหมาะสมกับพื้นที่นะครับถ้าอยากจะได้ความรู้ด้านเกษตรนะทางพืชสวนนะครับก็ลองเข้ามาศึกษาที่ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะครับเรายินดีบริการนะครับ
อืม ครับ ครับผม ครับ
ทุกคนนะครับทุกท่านนะครับในเวลาราชการนะครับอย่ามาหลังราชการเราจะไม่ค่อยว่างกัน
ครับผมนะครับ
ครับผม
ขันพ่อแม่พี่น้องนะครับติดขัดปัญหาเกี่ยวกับการเฮ็ดพืชนะครับเฮ็ดพืชสวนนะครับก็สามารถไป เข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นได้นะครับเพิ่นก็ยินดีให้บริการนะครับสำหรับพี่ทนายฝากหยังครับพ่อแม่ครับถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับ ก็ที่ผมบอกแหละครับว่า เกษตรกรไทยเนี่ย ผมว่ามีความสามารถเนี่ย
ครับ
เฮ็ดได้ทุกอย่างเลย นะครับ แต่สำคัญที่สุดเนี่ย ต้องบ่เฮ็ดเกษตรเชิงเดียว
อืม
ต้องเฮ็ดการเกษตรแบบผสมผสาน
ครับ
ซึ่งพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย เพิ่นเป็นแนวทางของพ่อหลวงบัดครับผมเอาแนวทางของพ่อหลวงมาเฮ็ด
ครับ
แบบคือว่ามันต้องให้มันเกื้อกูลกัน
อืม
นะครับในสวนผมเนี่ย สิมีทั้งเฮ็ดนามีทั้งเลี้ยงปลา
ครับ
เลี้ยงไก่ นะครับเลี้ยงหมูหลุมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกอย่างมันซอยกันหมด
ครับ
นะครับ มันจะได้เกื้อกูลกันเท่าจะไปหวังอย่างเดียว
อืม
แล้วสำคัญที่สุด ที่เป็นปัญหาทุกมื้อนี่
ครับ
คือปัญหาเรื่องตลาดเท่านั้น ดังนั้นเกษตรกรต้องคิดแก้ปัญหาเรื่องตลาดไปนำเจ้าของนะครับ
ครับ
บางทีสิเพิ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่รัฐบาลบางเทื่อมันก็ฮู้บ่ทันเฮา
ผลิตเป็นอย่างเดียวบ่ได้ต้องขายเป็นนำ
ครับต้องขายให้เป็น
ครับผม
นะครับต้องมีหมู่ให้หลายๆ
ครับ
โทรศัพท์นี่สื่อสารนี่ท่านเฮ็ดหาหมู่หลายๆรถเข้าไปหลายๆกลุ่มรถ
ครับ
นะครับองค์รองท่องผมเนี่ยขายทางออนไลน์เลยเนี่ย
อืม
ผมส่งขายทางออนไลน์
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มออกดอกตั้งแต่ผมห่อให้จังไหนกระบวนการจนมาผสมมาเป็นหน่วย เพื่อเป็นการจูงใจ
ครับ
ให้เขาคนซื้อเขาว่าเขาจะได้กินของที่มีคุณภาพ
อืมครับ
นะครับก็แค่นี้แหละครับ
ครับอันนี้คือ คำฝากนะครับจากท่านทนายก็ให้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหลายๆอย่างอย่าเฮ็ดอย่างเดียวครับขายอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างนี้เบิดอย่างอื่นก็ขายต่อไปเรื่อยๆจนจะครบปีนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเงินหมุนเวียนเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับบ่ได้รอแต่เฮ็ดนาอย่างเดียวอันนี้คือคำฝากคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาศึกษาดูงานมาเยี่ยมมาชมฟาร์มได้บ่ครับนี่
ครับนาคศรีราชฟาร์มนะครับ
ครับพิกัดครับ
หมู่ที่2ตำบลโพธิ์ขวาว
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดศรีเกษ
ครับเบอร์ติดต่อมีบ่ครับ
ครับ 0818782151
ครับก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะ
นะครับแล้วที่นี่ว่าตอนนี้นะครับเขาม
ครับ
ีลูกไก่ประดูหางดำนะครับนะ
ครับ
ซึ่งเป็นที่นิยมในท้องตลาดมากครับตอนนี้ไก่ราคาสูง แล้วผมมีหมูหลุม นะครับซึ่งผมใส่พอเหมยสั้น
ครับ
ผสมหมูป่า ผสมกัน นะครับเหมยสั้นผสมหมูป่าเนื้อมันจะมีคุณภาพ
ครับ
นะครับก็มีให้มาสั่งจองตลอด
ครับผม
นะครับแค่นี้แหละครับก็มีแค่นี้
ครับ ก็มีนี่นะครับอันนี้ก็ผู้ใดสนใจนะครับอยากมาเยี่ยมมายามมาศึกษาดูงานนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับปลาไผ่นะครับปลาไม้ยืนต้นนะครับอันนี้ก็
ครับครับครับ ครับ
น่าติดตามเลยทีเดียวโอกาสหน้าต้องได้มาอีก
ครับครับ
นะครับต้องได้มาเยี่ยมมายาม ท่านทนายเพิ่นอีกนะครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณท่านอาจารย์และก็ท่านทนายครับสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ได้รอชม นาคสีหราชฟาร์มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีการเฮ็ดเกษตรหลายอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์นะครับมีการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำนะครับ หมูหลุมนะครับแล้วก็มีการ ปลูกพืชนะครับหมุนเวียนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอย่างการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับหม้องนี้ก็เฮ็ดให้ฟาร์มนี่นะครับมีรายได้บ่ขาดสายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคัน พ่อแม่พี่น้องนะครับมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานนะครับมาเยี่ยมมาชมก็สามารถมาได้ครับหม่องนี้เพิ่นก็เปิดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับหม่องศึกษาดูงานนะครับพ่อแม่พี่น้องก็สามารถมาได้ตามที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ